ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ แก้ปัญหานะครับเวลาเราดูหนังแล้วมันกระตุกเนี่ยนะครับ ส่วนมากแล้วผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับไม่ได้ไปลงโปรแกรมอะไรเพิ่มนะครับ ก็ส่วนมากแล้ว ถ้าที่ผมเคยแนะนำไปเนี่ยมันก็จะต้องมาทำการลบไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวไฟล์ขยะนี่นะครับ อันนี้ผมก็ลบไปจนหมดแล้วล่ะนะครับคราวนี้ ไอ้ตัวต่อไปเนี่ยที่ผมเคยแนะนำก็คือมาที่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็พิมพ์ เปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวก็ TEMP นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ Enter นะครับ อันนี้ผมลบไปแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นชุดที่ลบไม่ออก คราวนี้มันจะมีปัญหาคือว่าไอ้ตัว Win 7ของผมเนี่ยมันลงโปรแกรมมาไม่น่าจะครบเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราคลิกขวาเนี่ยนะครับมันตัวเนี้ยมันจะมีคำว่า unlock อยู่นะครับมันจะอยู่แถวๆเนี้ยนะ unlock ก็ให้เราคลิกเข้าไปที่ unlock เนี่ยแล้วก็ไปลบที่ ตัว ชุดในชุดของไอ้ตัว unlock ได้เลยนะครับ มันจะได้ลบไอ้ชุดนี้ออกไปไอ้ตัวเนี้ยโปรแกรมผมนี่มันมาไม่เต็มนะครับคราวนี้ อีกตัวหนึ่งนะที่ผมจะแนะนำก็คือ การเข้าไปลบในนู้นเลยนะครับในนี้เลยครับมาที่ตั้งค่านะครับมาที่การตั้งค่านี่นะครับ คราวนี้มันจะมี มาที่ตัวนี้เลยนะเพราะผมจะใช้บ่อยนะ นี่นะการล้างข้อมูล ปกติเวลาเราเปิดมาเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ก็ให้เราติ๊กออกไปให้หมดเลยนะครับล้างออกไปให้หมดนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยผมล้างไปได้สักครู่หนึ่งแล้วนี่ทำให้ดูครั้งนึงครับก็คือล้างเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไร นะครับมันจะไม่มีผลอะไรอันนี้เราสามารถที่จะกำหนดเวลา การทำได้นะครับคราวนี้อีกตัวหนึ่งนะที่จะแนะนำก็คืออยู่ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้บ่อยนะครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นการตั้งเวลานะครับก็คือให้เราตั้งไปเลยว่าล้างทุกนะครับ ทุก24ชั่วโมงก็ได้นะครับ นะครับ ก็คือ มันจะให้ล้างเนี่ยชั่วโมงที่แล้วแล้วก็24ชั่วโมงที่แล้ว7วันที่แล้ว แต่ก็สัปดาห์ที่แล้วให้เราตั้งแต่ต้นเลยนะครับมันจะล้างให้หมดนะครับคราวนี้มาที่ชั้นสูงนี่นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยแนะนำให้ ติ๊กให้หมดเลยนะครับติ๊กให้หมดยกเว้นนะครับ ยกเว้นช่องนี้รหัสผ่านและข้อมูลอื่นๆเนี่ยนะครับเราไม่ต้องไปเนี่ยเพราะเดี๋ยวรหัสผ่านที่เราไอ้นี่ไว้มันจะลืมนะครับ แต่ถ้าลืมเนี่ยมันก็มีทางแก้ไขให้กลับมาได้นะครับวิธีการดูรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ให้เราติ๊กตรงเนี้ยเว้นช่องที่5ไว้ดังนั้นติ๊กให้หมดเดี๋ยวเราก็ล้างข้อมูลไปเลย มันจะไม่มีผลอะไรนะครับ มันก็ ช่วยในการดูหนังให้แบบไหลลื่นขึ้นนะครับ มันก็ไม่กระตุกนะครับ นะครับผมก็นะครับนะพอเสร็จแล้วเราก็ออกไปที่หน้าเดิมแล้วก็ลองดูหนังดูนะครับครับ วันนี้ผมก็แนะนำนะครับวิธีการแก้ปัญหาในการดูหนังแล้วมันกระตุกนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ สวัสดีครับ